ว่าฟาวทีมของทาง Shadow Eagle นี่ยังไม่ครบนะฮะยังไม่ต้องยิงจุดโทษนะครับ ยังส่งข้างอยู่ครับ เนี่ยมาร์คเป็นทีหน่อยครับ จังหวะนี้ เวลาก็เหลืออยู่พอสมควรนะ แอสตันครับ แอสตันชูดลูกนี้ ไม่ได้ครับตัดไปลูกนี้ที่
ตรงที่เมื่อกี้กระโดด โอ้โห
ที่
รอด
ที่ฝ่าไปโอ้โห แล้วยังไงก็ไม่ลงจอร์จจอร์จ เอาจะลองครับจอร์จครับ จอร์จไล่มาครับ
รวมทั้งได้ฟาวล์ด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยครับ
啊，打了个二加，不知道二减一还是二 加二啊。
เป็น three point play นะฮะคือว่า มีโอกาสจะได้หลังจากได้แต้มแล้วสองแต้มเนี่ยมีโอกาสชุดจุดโทษอีกหนึ่งลูก
蓝队追上来就是靠罚球，造犯规罚球追上来，
แล้วพี่จอสครับ เพื่อไล่มาเหลือสองแต้มนะฮะ
准头是没有的，只有罚球。不进，
ไม่ลงครับสะบัด
不进，不想看。
แล้วไปแล้วสวนแล้วครับ โอ้โห เป็น walking ครับ
呃，J J
ทีลงมานี่ใน quarter นี้นี่มีประโยชน์กับทีมมากนะฮะ ทำประโยชน์เยอะมากแล้วลูกนี้นีโอ นีโอชูดลูกนี้ไม่ ใคร rebound ได้ ใครได้ชูดลูกนี้ยังไม่ลง เอา เดี๋ยวเป็นทีที
又是T。
เอาไอทีชูดลูกนี้ ทีอย่างที่บอกครับทีลงมาแล้วเกมมันเปลี่ยนมากๆนะฮะ เนี่ย ถอยหลังนิดๆนะแล้วไล่มาเหลือแต้มเดียวครับพี่ปอแปมครับ
ตอนนี้นะคะ ยอดที่คุณฟอสจะต้องจ่ายให้เพื่อนนะคะ ตกอยู่ที่ สองหมื่นกับอีก เจ็ดพัน บาทแล้วนะคะ
โอ้โห สองหมื่นกว่า
เพราะว่า ทีมคุณจูนสามแต้มได้เรื่อยๆเลยนะคะ
啊，为什么受伤的都是我女儿？
แล้วตอนนี้ดูเหมือน
都是你女儿。
ฟาวทีมของทาง
你刚刚说的那个二号啊，
นะ
二，
ครบแล้วใช่ไหมฮะ
阿斯顿是吧？嗯，阿斯顿，
อ่ะยังครับยังครับ
阿斯顿马丁的那个阿斯顿，
โอ้แต้มเดียวฮะ ตื่นเต้นฮะ สองนาทีครึ่ง
他打后卫还蛮好。
แอสตันสามแต้มเบาไปครับ
哎呀，差点，哎呀，
แล้วโอ้โหลูกนี้
哎呀，没事没事没事，
ไปแย่งกันเองแล้วลูกนี้
没事没事没事，球还在这边都没事。
มาร์กยังเก็บไว้ได้ครับ มาร์คสามแต้ม โอ้ มาร์คชูสามแต้มเป็นขนมเลยฮะลูกนี้
翻超又翻超。
ขอยังไง
หนึ่งหนึ่ง โอ้โห น้ำห่างออกไปอีกแล้วนะคะ
มีเห็นเห็นนี่มีสิบห้าแต้มแล้วนะมาร์กเนี่ยฮะชุดสามแต้มเนี่ย
啊，他专业打的，他们去，他和
ขอเปลี่ยนตัวครับ
加盟和那个就是去去打了泰国
อาชีครับ
อาชีลงแทนไตเติ้ลนะคะ
的比赛，他们组了一个队，
ครับ
他们三个是应该是打专业。
บาสเกตบอลนั่นเป็นเกมที่ว่าเรื่องจิตใจนะฮะ
ใช่ครับ
มันเร่งไปก็ไม่ได้ช้าไปก็ไม่ได้
ใช่ใช่
我女儿要累死了，我女儿。
มันต้อง กะจังหวะกะช่วงเวลาในการจะเล่นถึงจะผ่อนนะ ดูครับดูจังหวะแอสตันเล่นกับมาร์ค มาร์ค
再来，再来，再来！
มาร์คยัดใน ตัดได้
โอ้ยระวังนะระวังนะ
ตอนนี้พวก Shadow Eagle ก็ส่งพวกลูกหล่อขนองลงมาแล้วนะพวกจี๊ดพวกไวๆนะฮะ คือเหมือนมี นักกีฬาอยู่สองชุดสองแบบครับทาง Shadow เอ่อ Eagle ครับ เนี่ย แล้วลูกนี้อาชิ ยังไม่ได้ ออกมาตั้งใหม่ ที่ นิโอ นิโอฝ่าไป ฝ่าไปสามแหม จะเอา three point play นะจะแต่ลูกนี้ไม่ลงนะครับ ได้แค่ฟาว จากนี้นะครับ ทาง Lightning Cheetah ครับทุกครั้งที่เสียฟาวเนี่ยจะโดนยิงจุดโทษนะครับ
又罚球。
นิโอ ลงไหม อ่า
สามเด้งนะคะ นอกจากเป็นไพ่ป๊อกแล้วก็เป็นลูกชูดของเดโอมาสักครู่นี้
มาใหม่ครับนิโอลูกสอง ได้ไหมไม่ลงครับ แต้มยัง ห่างเท่าเดิมนะฮะ จากแหมเวลา Shadow Eagle ยิงเนี่ยยิงทีละแต้มนะฮะ ส่วนทาง Lightning Cheetah ยิงทีละสามแต้มครับผมครับ เนี่ยหาทางใส่อีกแล้วครับมาร์คมาร์ค มาร์คยัดใน
抢争球了，争球了！
กับทางเจเจ เจเจโดนลุมแล้วตัดลูกนี้มาสวนแล้วครับที ทีทีเจอกับเอสเออ ทีลูกทางทางนี้ไป แต่ชูดยังไงมีสามสาม เป็นฟาวครับ เราดูว่าฝั่งไหนนะฮะมีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับทาง Lightning Cheetah ครับ
ตอนนี้นะครับ ภูวินลงมาในสนามนะคะ
เอ เจ ก็ลงมานะฮะ
นะคะ
不明，
แต่ผมยังไม่เห็นน้องสุดยอดลงเลยนะฮะ
聪明进都两个，他觉得又胜。
หนึ่งแต้มนะคะ
เยี่ยมครับ ชิ
จากอาชีนะครับ ดูว่าจะตามมาเป็น สามสิบหกต่อ สามสิบเจ็ด หรือเปล่า
โอ้โหเหลือแต้มเดียวเลยนะ ยัง